สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองวันนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคมรอบบ่าย ราคาทองปรับเพิ่มขึ้นนะครับ อัปเดตราคาทอง ราคาทองเยาวราช ราคาทองคำแท่ง ราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย ทองคำรูปพรรณวันนี้รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาท ขายออกที่บาทละ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ราคาทองโลก Gold spot อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ เงินดอลลาร์อยู่ที่ หนึ่งศูนย์หกจุดหนึ่งหก จุด ค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบหกบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์ครับท่านผู้ชม ทองคำแท่งขายออกบาทละ สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ถือว่าอยู่ในระดับที่สูง คาดว่าราคาทองยังคงจะปรับขึ้นอย่างต่อเนื่อง ติดตามสถานการณ์ทองคำอีกครั้งในที่ทาง TEWAN Channel ครับ ต่อไปเราก็จะมาดูราคาทองคำแท่ง บวกค่าพรีเมียมหรือว่าค่าบล็อก และราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย ซึ่งแต่ละร้านอาจไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับโปรโมชั่น เงื่อนไขของร้านนั้นนะครับ